สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Yamaha MT ศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ ตอนนี้กุญแจครบ สาม ดอกนะครับ มีท่อ Sc นะครับ เป็น Full นะครับผม พาชมรอบคันนะครับ คันนี้ลองวิ่งไกลมาแล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าโลนะครับ ก็ขับนิ่มๆ สบายๆ นะครับ ทั้งฝนทั้งน้ำก็ลุยมาหมดแล้วนะครับ สบายๆ เครื่องแน่นๆ มาดูเลขไมล์กันนะครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับ อ่า โอเคครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่อุดรธานีนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศไทยนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ ก็รับแลกเทิร์นได้ทุกรุ่นนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ